โอเคค่ะ วันนี้เขาสิมันลาบอีปูจ้ะลาบอีปู
อืมเอา
เย็นแล้ว
เย็นแล้วบ่เย็นแล้วมันดึกแล้ว
ลาบปูลาบปู มันดึกแล้วหิวเข่าวแล้วพ่อมใส่เวลาเป็นชั่วโมงลาบอีปูดิ
อืม
หายเลย
เฮ้ยไม่ไหล เย็นแล้วมันบ่ เย็นแน่แล้ว
อู้ใส่ตะไคร้ใส่หอมผักชี
ยอดเลยล่ะ
มีตู้ อู้ปูค่ะ
วีตู้ใส่อยู่บ่
ใส่ตัวอู้ปูเนาะ
จักแล้ว
เอ็ดแบบคือลาวแกงลาวเข้าใจบ่
ใช่ไหมหนู
อืม
ลาบอีปูจ้า จะเพิ่งใส่หลายเด้อพริกอะให้เทียมันสิเผ็ด
ไปจากซ่อนคนๆมันทั่วกันเออยายๆมันทั่ว
โอ้ย
ตามสูตร
เอาอีก
เอาอีก หน่อยนะรสชาติแล้วจัดจ้านคนชอบเผ็ดก็ตามนี้คนไม่ชอบเผ็ดก็ใส่แค่ช้อนหนึ่งคนใส่เผ็ดก็ช้อนครึ่ง
พริกผงข้าวคั่วลงไปผงชูรสไปพร้อมกันหมดเลย เออนั่นน่ะ
ข้าวคั่วแล้วข้าวคั่ว2 ช้อน
จากหัวหอมลงพร้อมกันคนไปเลยพร้อมกันเมื่อจบ
โอเค ผงชูรส
ผงนัว
เออซ้อนหนึ่ง ยายมะนาวบีบไป
มะนาวเบี่ยงนึงวันนี้ใส่ไทยภาษาลาวภาษาไทยวะ
มะนาวใส่พร้อมกันแล้วก็หอมใส่ก็ลงไปโลดคนบาดนี้
ช่วยกัน
มะนาวประมาณอยู่ครึ่งลูก
น้ำปลาใส่ที่หลัง
ช่วยกันสอนกันเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะ
<laughs> ซิมเบิ่งสิเข้มน้ำปลาใส่ไปพร้อมมะนาวพอเราสองขีบค่ะ
ปลาปลา บัดนั้นค่อยใส่ไหม
มะนาว
นี่
น้ำปลาเราไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะแต่รสนี้ก็โอเคละ
เอามันนี่คนสักคนจังใส่หัวหอมทีหลัง ก็ยกลงค่ะ
ป่าเขายกตะเวนแล้ว ยกแต่2 ทุ่มไปเรา ทุ่มครึ่ง
จะเลิกงานมาแหมลาบอีปูนี่แหมบ่ทันได้แล้วอยู่แหม
มันนั่งตับกันเลอะห้องมันอะ
มันน้อยโพด
ช่วยกันเห็นละ
ย้ายแต่จะพุ่นไปพุ่น
ตอนนี้แกะคอยตำคอยขั้น น้องไทยคลิปบัดนี้
เอาพริกใส่อีกพริกผง
มวยกูแล้ว
ตำมันจะบอกเจ้าด้วยตำแบบ ออมใส่ผักซี่ผักอีตู้ผักหอมแซ่บอย่างนี้ก็ใส่ไข่น้ำจังหน่อย
ได้ละ
ไข่ไก่ค่ะใส่น้ำหอยข้างนอกก็สีเข้มได้ แซ่บอย่างไรออมปุ๊
ผมเคยเห็นว่าเบื้องสูตรเขาด้วยแหละ เดี๋ยวเขาบันทึกไว้เก็บไว้ข้อมูลน่ะ
แก้วสอนมาไว้แต่ชิมอยู่ โอเคยัง ช้อนอยู่ไหนช้อนเอามาตักชิมซิ
อีปูมาจากไหน
เอามาจากบ้าน
ชัยภูมิเหรอ
อยู่นาทุ่งนาหลายหลายไปใส่มองแม่มันติดมองขนาดเลยมีแต่อีปู พดมาไว้จนได้มองขาดเลย
คนเราคิดเมนูเป็นอ่ะเอามารวด เมนูกินเป็นเนี่ยโอ้ย
ชิมมึงดู
เอ้ย
รสชาติเป็นไง
บ่ได้เอามันมากินเลยเจ้ามันแข็งเอาตะกร้ามใหญ่ๆมันมา
แข็ง เป็นไง
เขาก็เอาไข่มาให้นู่นให้นี่นะ
ฝีมือเจ้าของหั่น
บ่ได้
น้ำปลา
มา
บ่
น้ำปลา
ผัดใส่
จางมันบ่
ไข่อ่ะแกะไข่มาผัดให้นู่นให้นี่กินเนี่ยเขาว่ามันอะไร
เห็นแต่เขาจี้แล้วมาจ้ำเอาข้าวเหนียวมาจ้ำอันนี้ จ้ำออกมัน
ไข่มัน กระดองมัน
โอ้ย
เนี่ยเรา
บักนาวดิพอยัง
เดี๋ยว
น้อยซิมมึงว่านี่สิซิมให้นี่ เอาสิทางไปให้ว่าจางได้ข่อย
อ๋อเขาจิ้มเป็น
เอาให้ซิม
ไปกินหนูอยู่แต่ว่าจะซิมเราไปคอยจิ้มเดี๋ยวโอ้ยอย่าอยู่
เอาเปรี้ยวใส่พอดีแล้วน้องพอดีแล้ว เอาเปรี้ยวเอาน่าใส่จังหน่อยแล้วก็เอานี่ใส่พอดีเลย
ก่อยสิจิ้มเหมือนมันยังไงก่อย
ใส่พริกดิบใส่ไว้จังไง
โอ้ ฮะแล้วแต่ จะไม่กระบอกปิดไปไหนดอกนะ
เอาผักใส่
หอมใส่เลย
ชิดสั้นแล้ว
แซ่บแล้ว
ตัวสิได้กินลาบอีปู
3 ทุ่มแล้วนี่
เอ้ยตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
เอาหม้อคอยไปเลยหรอกเลยค่ะ
เราว่า
ของไว้หรอกค่ะ
บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะลาบอีปู ตัวจะได้กินพี่น้องเอ้ยชิมก่อน
เอา
อันชมชิมดูสิยมจะได้ปรุงมาอีกแล้วแต่คนละรส
คน ควบคุมรายการ
ขาดยัง
มันเค็มแล้ว
มันเสียแล้ว
มันเค็มแล้วพอแล้วอร่อยแล้ว นี่เสร็จแล้วค่ะลาบอีปู สูตร
ตักให้ถ้วยก็มีผัก
อัน
ซอย
อย่างแอมแน่ว่าเนี่ย
พริกสดใส่จังหน่อย
สูตรหยังล่ะ อันคนบอกเนี่ยสูตรชัยภูมิบอกคนเฮ็ดสูตรอุบลบอก <laughs> คนตำสูตรไหนเพชรบูรณ์
เนี่ย จะบุญ
สามสูตรใส่กันเลยค่ะ
มาร่วมกัน
นี่หน้าตาออกมาเป็นจังซี่ค่ะ
โอ้ก็เป็นบุญรอที่ตายเนี่ยแต่หากดอนะ
นี่ เพื่อน เพื่อน
ถ่ายคนเดียวเนื้อถ่ายเลยนะ
เพชรบูรณ์น่ะ ใส่ใจด้วยการทำ
หน้าตา ตอนตำนี่
โอ้สีสัน
โอ้
มักคักเด้อค่ะตำเนี่ย
ตั้งใจมากเลยตั้งใจมากเลย เราก็อยากจะเรียนรู้ตรงนี้เอาสูตรไปกินไปใช้บ้านเรา
บีบน้ำใส่ อันถ้าได้สมอะไร
เอาหอมสิเก็บยัง หอมบัวไม่ว่าอย่าง
ก็กินกลับเอา โอเคแล้ว พอไม่ต้องรีบล้างมันสิสม โอเคแล้ว อร่อย โอเคชิมเบิ่งดู ชิมคำใหญ่ๆดู
ชิมแล้วเบิ่งด้วยกันแล้ว เนี่ยมึงกู โตไว้อ่ะ โอเคแล้ว
เป็นไหนสิมือเจ้าของหั่น
ยอดยอด
แซ่บ
ยอดยอด
บ้านเจ้าเคยเฮ็ดจังซี่บ่
เฮ็ดเองแซ่บเอง
เฮ้ย โยมขี้โฟลงเฟซบัดนี้
เออ ฮะ
พ่อครัวลงเฟซบัดนี้
อุบลเคยเฮ็ดกินอยู่บ่บ้านเจ้า
เฮ็ดเองแซ่บเอง
แสดงว่าบ่เคย
ไปบ่กินกระสากกันบ่
แสดงว่าบ่เคยเฮ็ดบ่แม่นบ่ลาบอีปูนี่
กินเองกัน กินเองแซ่บเองอีปู
โอเค แค่นี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วกว่าจะได้กินพี่น้องเอ้ยทอดเราหดคัก3 ชั่วโมงเต็มๆลาบอีปูข่อย แค่นี้กันเด้อจ้า
ยอดยอด
อย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปสวัสดีจ้า